เฉลยแล้วนะคะสำหรับ super big surprise ของทนายอนันตชัยค่ะ แท็กทีมพาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทเข้าร้องต่อปปชเอาผิดนายกรัฐมนตรีและกตร.ปมการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ข้ามอาวุโส พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย กล่าวว่าเป็นการร้องทุกข์ต่อสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
แล้วก็
ให้ดำเนินคดีเอาผิดนายเศรษฐาทวีสิน
มีหลักประกันนะครับในเรื่องค่าตอบแทน
นายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.
นะครับเรื่องกันก็
ที่เสนอชื่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 258 แทนที่จะตั้งโดยพิจารณาจากอาวุโสและความรู้ความสามารถ
ให้ ปฏิบัติ ในเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ แต่งตั้งโดยพิจารณา อาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันนะครับเพื่อให้ข้าราชการตำรวจทำงานได้อย่างมีอิสระนะครับมีประสิทธิภาพนะครับไม่อยู่ใต้อาณัติของบุคคลใด นะครับ
ด้านทนายอนันตชัยระบุว่าหลังจากนี้จะมีการร้องตามความผิดมาตรา
ดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว ไม่รู้ คุณต้องรอครับท่านอ่ะคือผมไม่อยากพูดอะไร
112 ด้วย กรณีนำเรื่องผิดกฎหมายขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม
เดี๋ยวพอคุณเห็นท่านปั๊บคุณก็จะถึง